สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอมมา บ้านสวนนะคะตำบลกระไร วันนี้เราจะมาแกงปู เริ่มจากใส่กะทินะคะ ส่วนที่เป็นหาง แล้วก็ใส่เครื่องแกงหนึ่งขีดนะคะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็จะคนกะทินะคะ กะทิก็จะเริ่มเปลี่ยนสี คนไปสักพักอะค่ะ ให้กะทิเริ่มเดือด แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้องปูลงไป พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่น้องปูที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย ปูรอบนี้เป็นปูที่ที่บ้านหาได้เองนะคะ ไป ใส่ลงไป พอเราใส่น้องลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้น้องเดือดอีกรอบหนึ่ง ปูสุกง่ายนะคะ พอตัวเริ่มแดง ก็คือกินได้เลย แต่ว่านี่ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวพอให้เขาเดือดนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่หัวนะคะ นี่ มีไข่ไก่บ้านด้วยนะคะ ข้อดีของเขาเรียกว่าบ้านสวนนะคะ อันนี้เราก็อ่อยไข่ไว้นะคะ เพื่อให้ไก่เขาจะได้มาไข่ต่อ ใส่น้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนชา นี่เราเริ่มปรุงรสตามใจชอบแล้วนะคะ เริ่มเห็นว่าปูสุกดีแล้วนะคะ ใส่กะทิที่เป็นหัวที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่ลงไป เพื่อเพิ่มความมันนะคะ แล้วก็สำคัญนะคะ ใบมะกรูดเพื่อความหอม